สวัสดีครับ พี่ OKnitithep คุณคำ OKnitithep ครับ คลิปนี้ทำขึ้นหลังจากที่ Spider-Man No Way Home เพิ่งจะเข้าฉายในประเทศไทยรอบปกติเพียงวันเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตามมารยาทแล้วเราจะไม่สปอยใดๆที่เป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจทุกท่านที่ได้รับการสปอยมาแล้วว่าไม่เป็นไร เพราะหนังเรื่องนี้มีความยาวถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง สิ่งที่เราได้ยินมันจะจริงหรือจะไม่จริงก็ได้ อย่าไปสนใจมัน เราไปสนุกตื่นเต้นดื่มด่ำในโรงภาพยนตร์ดีกว่า พี่โอเองก็ได้รับการสปอยมาคือหลังจากที่ หนังฉายไปตั้งแต่วันที่ 15 ที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ที่อเมริกาวันที่ 17 15 บางประเทศ หลังจากนั้นจนถึงวันที่ 23 เนี่ยเป็นเวลา 8 วันเราก็พยายามปกปิดปิดหูปิดตาปิดทุกอย่าง แล้วก็แทบจะไม่คุยกับน้องๆที่เป็นแฟนคลับมาเวลเลย เพราะกลัวเขารับรู้ข้อมูลอะไรมา แล้วเขาก็จะมาปล่อยใส่เรา อย่างในเวนอมเขาก็เคยปล่อย อย่างในอเวนเจอร์เขาก็เคยปล่อยนะครับ อันนั้น มันก็ทำให้เราค่อนข้าง ขัดใจหรือว่าเราจะรู้สึกว่า ความดื่มด่ำหรืออรรถรสในการชมด้วยตัวเองของเราลดลงแต่ครั้งนี้มันต่างจากครั้งก่อนๆ เพราะครั้งก่อนๆนะสิ่งที่สปอยมามันเกิดจากการขุดเจาะ ของคนที่อยากรู้อยากเห็นจริงๆ แต่ครั้งนี้มันดูเหมือนว่าโซนี่ตั้งใจจะให้รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า เรื่องมันเป็นอย่างไร แล้วสิ่งที่จะมาปรากฏในเรื่องมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นวิธีการที่ต่างจาก Marvel ฝั่งดิสนีย์ซึ่งปิดไปหมดหลอกทุกอย่าง Marvel ฝั่งโซนี่เปิดหมด แต่ก็ไม่ได้เปิดหมดนะ ก็คือ <laughs> ก็ ยังมีความเป็น Marvel อยู่ ก็คือยังมีการหลอก ยังมีการทำให้ไขว้เขวเข้าใจผิดอยู่นะครับ บางอย่างที่เราคิดว่าเรารู้แล้ว หรือเราได้รับการสปอยมาแล้ว ไปดูในโรงมันอาจจะเป็นอีกแบบนึง คืออาจจะมีความจริงแค่บางส่วน แล้วก็ หลายๆส่วนเป็นส่วนที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราก็ยังคงสนุกตื่นเต้นได้ก่อนไปดูเนี่ยพี่โอเสียใจมากเพราะว่าเราปิดมาตลอดนะ แล้วตอนเช้าวันที่ดูเลยวันที่ 23 9 โมง คือห้างเปิด 10 โมง 9 โมงพี่โอก็ทำโพสต์จัง Facebook YouTube อะไรไปเรื่อยๆอ่าน แล้วมันก็ ข้อความเด้งขึ้นมาที่มุมขวาเนี่ยเด้งปึ้ง แล้วก็เป็นรูปเป็นปกที่เกี่ยวข้องกับ Spider-Man No Way Home ทั้งปกทั้งชื่อคลิปสปอย สิ่งที่พี่โอไม่ควรรู้ทุกอย่าง ไม่ทุกอย่าง เราเข้าใจว่าทุกอย่าง แล้วก็วันนี้ก็ไปดูในโรงด้วย รู้แล้วรู้แล้วไม่เป็นไรหรอก แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับ มันเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น สิ่งอื่นๆที่เราไม่รู้ในเรื่องยังมีอีกเยอะ ที่มันไม่ได้ spoil ที่ไม่มีการ spoil ที่ไม่มีการหลุดออกมาเลย ทุกคนยังสามารถดื่มด่ำได้อยู่ และสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วจริงไม่จริงก็ช่างมัน เราไปดู ได้อย่างสนุก การ spoil นี่บางที การที่เรารู้อะไรบางอย่างในหนังก่อนเนี่ย บางทีมันจะเป็นการกระตุ้นให้เราดูหนังได้สนุกมากขึ้นด้วยซ้ำถ้าเรารู้แล้วมันไม่ตรงกับสิ่งที่เรารู้บางทีมันอาจจะผิดหวังก็ได้นะครับ มันจะมี2อย่าง คืออย่างหนึ่งคือ ต้องไว้เซอร์ไพรส์ไว้รู้เองในโรงจริงๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือยิ่งรู้ ยิ่งดี ยิ่งรู้ยิ่งกระตุ้นความอยาก แล้วสมมุติว่าถ้าเราเดาว่า มี อันนี้สมมุตินะ สมมุติว่าเราเดาว่ามีเทพเจ้าสายฟ้ามีกัปตันอเมริกาอะไรมาเงี้ย เรารู้มันอย่างนี้แล้ว แล้วพอเข้าไปดูในโรงมันไม่มี แล้วอย่างนั้นเราก็จะเสียความรู้สึก อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ แต่ว่าพวกเขาไม่ได้มานะ เอ้า มาแค่อุปกรณ์บางอย่าง <laughs> อันนี้ spoil เล่นๆ อะไรล้อเล่นนะครับ เอาล่ะ หมายความว่าทุกคนไปดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างสนุก พี่โอดูแล้วตื่นเต้นประทับใจมาก แล้วก็ที่เมืองนอกก็ให้10เต็ม10เต็ม10เต็มมาตลอดเนี่ย พี่โอก็อยากจะให้10เต็มด้วย ถ้าให้เกิน10ได้ก็อยากให้นะครับ แต่ขอบอกว่า10เต็มของ Spider-Man นี้จะไปเทียบเท่าความตื่นเต้นระทึกขวัญแบบว่าขนลุกใจเต้นหัวใจวายแบบ Avenger Endgame อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่นะ อย่างนั้น คือถ้าสมมุติว่าถ้าเราเทียบอย่างแผ่นดินไหวริกเตอร์สูงสุดมัน9ใช่ไหม แต่ว่าสูงไปกว่า9เนี่ยไม่ว่าจะสูงไปเท่าไหร่มันก็ยัง9อยู่ อันนี้คือคะแนนเต็มเนี่ย มันจะเต็มแบบ เต็มแล้วอ่ะมันไม่สามารถให้ได้มากกว่านี้แล้ว แต่ส่วนที่ล้นเกินไปเท่าไหร่มันก็ยังถือว่า10เต็มอยู่นะครับ Avenger อาจจะล้นไปเยอะเพราะว่ามีตัวละครเยอะมีพระเอกมีอะไรต่ออะไรมากมีความเข้มข้นดราม่า adventure ผจญภัยแอคชั่น เต็มที่3ชั่วโมง อันนั้นแหละคืออาจจะเกิน10เต็มไป3เท่า แต่อันเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่า Spider-Man เป็นหนังเบาๆ หนังวัยรุ่น หนังที่ ฮีโร่ที่ยังเด็ก แล้วก็เรื่องก็ค่อนข้างเบาสมอง มีตลกมาสอดแทรกอยู่ตลอดเวลา มีความสัมพันธ์ระหว่างมิตรภาพเพื่อนฝูงและครอบครัว ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น ไม่ได้เปลี่ยนไปในทิศทางแบบ Avenger ถ้าเราเข้าใจแล้วว่า อารมณ์ของ Spider-Man เป็นอย่างนี้ คือมันเต็มใน ความเป็นหนัง Spider-Man อย่าเอาไปเทียบว่ามันจะต้องเทียบเท่ากับ Avenger ถึงจะให้10เต็มนะครับ ถ้ามันเต็มที่ในความเป็น Spider-Man แล้วพี่โอก็ให้10เต็มได้เหมือนกันครับ ก็คลิปนี้ไม่สปอย แต่บอกว่าสนุก แล้ว end credit 2 ตัวอันนี้น่าจะพูดได้นะ นี่น่าจะ spoil ได้ เพราะว่าเราได้เห็นแล้วว่ามีตัวอย่างของ Doctor Strange จอมเวทมหากาฬภาค 2 ปล่อยออกมาในวันเดียวกับที่เข้าฉายในประเทศไทยนะครับ ใน end credit นั้นก็คือตัวอย่างนี้เป็นอันสุดท้ายเป็นเครดิตสุดท้าย ซึ่งเราจะไม่รอดูก็ได้ เพราะเราเห็นแล้วเราจะดูใน YouTube ดูในอะไรช่องทางอื่น เพราะว่ากว่าตัวหนังสือจะขึ้นไปจนถึงเครดิตสุดท้ายที่เป็นตัวอย่าง Doctor Strange น่ะ ก็กินเวลานานอยู่นะครับ ถ้ารีบหรือถ้าปวดฉี่เพราะว่าอั้นไว้นานก็ออกมาได้เลยครับ แล้วก็ค่อยมาดูใน YouTube ในอะไรต่อก็ได้ ส่วน end credit แรก อันนี้อยู่ดูได้นะครับ มีเครดิตแรกหนึ่งตัว ซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ spoil ไม่ได้ แล้ว อยากให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้กันอย่างสนุก ผ่านไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราช่วงนั้นหนังว่างๆ เราอาจจะมาคุยเรื่องนี้อีกก็ได้ หรือเรื่องอย่างเช่นเรื่องข้อมูลสถิติ ซึ่งตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งไปทั่วโลกแล้ว แล้วก็คิดว่าจะทำเงิน 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐได้ภายในสุดสัปดาห์นี้แน่นอน ซึ่งเป็นสุดสัปดาห์ที่ 2 ของการฉายในโลกนะครับ เอาชนะ The Battle at Lake Changjin ของจีนได้ในที่สุด และก็จะเป็นอันดับหนึ่งในยุคโควิด หนังที่ทำเงินได้ถึงพันล้านของโลกเรื่องล่าสุดเป็นหนังในปีปลายปี 2019 ทำเงินได้ต้นปี 2020 นั่นก็คือเรื่อง Star Wars อะไรนะ The Rise of the Skywalker นะครับ ส่วนปีที่แล้วไม่มีเลย ปีที่แล้วสูงสุดก็เป็น นักรบ 800 ของจีน 400 กว่าล้านเหรียญสหรัฐ ปีนี้ตอนแรกหนังจีนก็ถือครองอยู่แหละ อันดับ 2 ก็หนังจีนไฮมัม ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็น Spider-Man No Way Home แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นหนังอันดับหนึ่งของปีนี้ เป็นอันดับหนึ่งของยุคโควิด คือนับ 2 ปีตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ด้วย 10 เต็ม เอาละ ทีนี้เรามาพูดเรื่องที่ไม่ได้ spoil พี่โอขอเปรียบเทียบ Spider-Man ทั้ง 3 คน 3 เวอร์ชันนะครับ นี่ไม่ได้บอกนะว่าเขาอยู่ในหนังเรื่องนี้หรือเปล่า เวอร์ชันแรกโทบี้แม็กควายคนชอบเยอะ แต่ส่วนตัวพี่โอชอบแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นการแสดงของเขานี่ inner สุดๆ มันดราม่า มันอารมณ์ภายในมันชัดเจนมากอะแล้ว เขาก็เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มาแล้ว นี่พี่โอขนาดมีสมุดภาพเก็บไว้เลยนะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะโชว์ให้ดูว่ามีโชว์ตอนนี้เลยก็ได้ว่ามันมีอะไรบ้าง สวยงามมากครับ สองแผ่นนี้เป็น CD Soundtrack นะครับ ตอนนี้พอรุ่น 3 รุ่นของ ทอมฮอลแลนด์ ทอมไทยแลนด์เนี่ยเขาชอบเมืองไทยมาก เพราะเขาเคยมาถ่ายเรื่อง Impossible สึนามิภูเก็ตนะครับ รุ่นนี้รุ่นของทอมฮอลแลนด์ประเทศไทยไม่มี CD จำหน่ายแล้ว โอ้ แอนดูหล่อสุดครับ ส่วน เรื่องที่ดีที่สุด ดังที่สุดก็คือ Spider-Man ภาค 2 ที่ Doc Ock เป็นตัวร้าย และที่ Doc Ock มาเนี่ย ตัวร้ายมากัน 5 ตัวนะครับในเรื่องนี้ แล้วเราเห็นท้ายเครดิต ของเวนอมว่าเกี่ยวข้องกับ Spider-Man ด้วย แต่ว่าในเรื่องในตัวอย่างไม่ปรากฏว่ามีเวนอมพี่โอก็พูดไม่ได้นะครับว่ามีเวนอมหรือเปล่า นี่หน้ากาก Spider-Man นี่ถังข้าวโพด Doctor Strange นี่ถังสไปเดอร์แมนถังที่แล้ว ถังนี้ไม่มีไปดูหน้าโรงเห็นมีแต่ถังเวนอม ครับ พบกันในคลิปอื่นๆก็ขอให้ทุกท่านดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยความสนุกนะครับมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องหรือพูดผิดพลาดอะไรไปไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยครับกด Subscribe Like View Share ด้วย คะแนน IMDb ตอนนี้อยู่ที่ 9.0 จากคนโหวตเป็นแสนคนแล้ว นักวิจารณ์ให้ 70 กว่าๆเต็มร้อยส่วนในเว็บมะเขือได้สูงถึง 94-95% ครับ พี่โอบอกแล้วบอกอีกก็ 10 เต็มนั่นแหละ พบกันคลิปอื่นขอบคุณครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้พูดอะไรบ้างอะ ฉากประทับใจดูแล้วประทับใจมาก ฉาก เห็นเขาบอกว่าคนดูออกมาร้องไห้หลายคน ก็มันก็เป็นความซาบซึ้งนะ มี ฉากที่พี่โอชอบที่สุดในเรื่องนี้ คือฉากที่ MJ ตกตึก อันนั้นสถานมาก ตกนั่งร้านหรือตึกเนี่ย ร่วงลงมา น้ำตาไหลเลยครับน้ำตาซึม บอกแค่นี้แหละไม่ได้สปอยอันนี้พูดเพราะว่ามันมีในตัวอย่างนะครับสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในตัวอย่างพี่โอพูดไม่ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ